สวัสดีครับพี่น้อง
ถ่ายลงเบิ่งแล้วมันเน่า
กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่ากับสำเพ็งพาเพลินพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาชมสวนมะอือพี่น้อง อัปเดตล่าสุด สวนมะอือ บักอือเราได้2 เดือน2 เดือนน้อยๆใกล้สิพอ3 เดือนแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ เซาได้ผสมพันธุ์ ผสมเกสรเซาได้ผสมเกสรแล้ว บักอือก็บ่ค่อยงามดอกพี่น้องมันเป็นดินเก่า ดินบ่ทันได้ ปรับปรุงสภาพดินใหม่ เป็นดินหลุมเก่าตั้งแต่ปลูก บักถั่วบัก พริกพู้นล่ะพี่น้อง หน่วย นี่ประมาณ4 โลพี่น้อง4 โล เทียบกับฝ่ามือพี่น้อง4 โลได้อยู่ดอก ไปชมไปเรื่อยๆพี่น้อง ครับหน่วยนี้ก็ขึ้นนวลแล้ว ขึ้นนวลแล้ว หน่วยนี้ก็ จักโลอะพี่น้อง5 โลสิ6 โลได้อยู่ นี่ฝ่ามือ เทียบใส่ฝ่ามือ5 โลสิ6 โลขึ้นนวลแล้ว กำลังสิได้เก็บแล้วไปชมต่อไปพี่น้อง ปลาก็หก แต่บ่เป็นหยัง หกก็ตามสภาพหกนั่นล่ะพุ่น สาวบุญเพ็งเรากำลังเก็บมัน บักงูเงี้ยว บวบงูหั่นพี่น้อง พุ่นกำลังเก็บอยู่ ได้ผลได้การอยู่พี่น้อง บวบงู ครับนี่อีกหน่วยหนึ่ง ตอนนี้ก็ กำลังเรียนรู้พี่น้องเรียนรู้บ่ทันได้เป็นมืออาชีพดอกสำหรับการปลูกฟักทอง เรียนรู้อยู่ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดวิธีใด สำเพ็งพาเพลินก็บ่ทันได้เคยปลูกจักเทื่อนี่ก็เทื่อแรกนั่นล่ะ เทื่อแรกของสำเพ็งพาเพลินมาปลูกฟักทองปลูกบักอือเบิ่ง ลองผิดลองถูกเนาะพี่น้อง เทื่อแรกก็ได้ ก็มีหน่วยอยู่หน่วยหลายอยู่ พู้นอีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง อีกหน่วยหนึ่งเดี๋ยวซูมให้เบิ่งพี่น้อง ซูมให้เบิ่งพู้น พู้น หน่วยใหญ่เดะหน่วยนี่6 โล7 โลพู้นล่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งใกล้ๆเอา เฮาย่างไปเบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวสิเปรียบเทียบใส่มือ ให้เบิ่งพี่น้องพู้น หน่วยใหญ่อยู่เด้ กำลังขึ้นนวล สาวบุญเพ็งก็สิเก็บ ดอก ไปขายพร้อม นี่หน่วยนี่ก็ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง หน่วยใหญ่ โอ้นี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง กระดกถือว่าดกเติบอยู่ หน่วยใหญ่ พี่อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง กำลัง พี่อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง พูดอีกสองหน่วยพี่น้อง ดกเติบอยู่เด้ พูดอีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง ลองผิดลองถูกครับพี่น้อง ลองผิดลองถูก พูดอีกหน่วยหนึ่งพี่น้องพูด พูดอีกหน่วยหนึ่งพูด เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักงูเงี้ยวพี่น้อง บวบงู ไปชมบวบงู ก็ได้ผลได้การนี่แหละพี่น้อง ปลูกแซมๆแจมๆกันไปก็ได้ผลอยู่ ตอนนี้แดดกำลังออก ก็สวัสดีพี่น้องตอนเช้าอีกเที่ยหนึ่ง พี่น้อง ได้หน่วยได้ผลผลิตอยู่ แต่ว่าสาวบุญเพ็งเก็บไปแล้วล่ะนี่เหลือหน่วยน้อยไว้ ถ้าเก็บมื้อใหม่ ไว้ถ้าเก็บมื้ออื่น ให้เราชมกันไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็มีปัญหาเกี่ยวกับ หน่วยเน่าพี่น้อง หน่วยเน่าอาจสิสาเหตุเกิดจากแมงวันทองนั่นล่ะ สาเหตุเกิดจากแมงวันทอง แล้วก็บ่ติดหน่วยบ่ติดหน่วยคือเขาสลัดหน่วย สลัดหน่วยเพราะว่า สารอาหารบางเทื่อมันก็บ่เพียงพอเนาะพี่น้องเนาะ สารอาหารบ่เพียงพอเขาก็สลัดหน่วยของเขาเอง หน่วยนี่ก็ใหญ่เติบอยู่เดะนี่ พี่น้อง5 โล 5 โลพี่น้อง5 โลได้อยู่ พูดอีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง หน่วยนี่ก็ประมาณ4 โล 4 โล ทดลองปลูกเบิ่งพี่น้องทดลองปลูกเบิ่ง ว่ามันสิได้ผลผลิตดีบ่ ได้ส่ำใด เดี๋ยวมื้อเก็บพู้นละ สำเพ็งพาเพลินก็สิ ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องชม ว่า มันสิได้จักตัน หน่วยนี้ก็จักโลพี่น้อง หน่วยนี้ก็6โลได้ เนี่ย6โลได้เห็นบ่ เนี่ย6โล ฝ่ามือจางๆ มันแต่หน่วยใหญ่เดะพี่น้อง บักอือสำเพ็งพาเพลินทดลองปลูกเบิ่ง ถือว่าโอเคอยู่ได้การอยู่ ประสบความสำเร็จในจุดจุดหนึ่ง แต่ว่าก็บ่เป็นที่ พึงพอใจของ สำเพ็งพาเพลินที่เท่าใด ก็คือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เราเฮ็ดเที่ยแรกเราก็ลองผิดลองถูก ไปชมไปเรื่อยๆพี่น้อง ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวพี่น้อง เข้าหน้าหนาวพืชผลอิหยังก็ ใหญ่ช้าเจริญเติบโตช้า เดี๋ยวสิพา ไปเบิ่งอั่น หน่วยที่แมงวันทองมัน ทำลายพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้อง นี่หน่วยที่ แมงวันทองมันทำลายพี่น้องเห็นบ่ มันสิสุกไปเอง <laughs> บักอื้อสุก พี่น้อง เห็นว่าหน่วยเน่า นี่พี่น้องเบิ่งเห็นบ่ รอยแมงวันทองมันเจาะออก คือเขาสิอั่นฟักโตแล้วฟักโตแล้วเขาก็เจาะออก เขาสิเข้ามาทำลายช่วงที่มันเป็นหน่วยอ่อนหน่วยน้อย พี่น้อง ฟักทองเน่า หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่ นี่หน่วยหนึ่ง เน่าถิ่มไปซื่อๆบ่แม่นสิมีแต่ได้อย่างเดียวเดะพี่น้องมีเสียพร้อม ธรรมดาเนาะเรา เฮ็ดอิหยังก็ มีเสียหายไปบ้าง ก็บ่เป็นหยัง อีกประมาณ10กว่ามื้อบางหน่วยก็สิพอได้เก็บผลผลิตพี่น้อง สิไป ขายอยู่ตลาดนัดเดี๋ยวสิไปถ่ายทำให้พี่น้องชมให้พี่น้องเบิ่ง ก็สิมีบักแตงบักแตงปลูกไว้สวนพู้น สวนพู้นอยู่ข้างใต้เดี๋ยว หันกล้องไปพี่น้องเบิ่ง พู้นบักแตง ป่าบักแตงอยู่ข้างใต้พู้น เดี๋ยวพี่น้องสิเห็นบ่ พู้นพี่น้องป่าบักแตงอยู่ข้างใต้พู้น สิไปขายพร้อมกันกับบักแตง ให้พี่น้องรับชมเบิ่ง คลิปหน้าก็สิถ่ายทำบักแตงเก็บบักแตงให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ อื้อหน่อยนี่ก็สิ หลายโลอยู่เด้ พูด5 โล6 โลพุ่นพี่น้อง5 โล6 โล พูดอีกหน่วยหนึ่ง หน่วยนั้นก็สิอยู่ประมาณ5 โล แต่ว่าก็บ่ทันได้ขึ้น ผิวคางคก ยังเขียวๆอยู่ พี่น้องอีก2หน่วย โอ้อีก2หน่วยพี่น้อง โอ้อีก2หน่วยหนึ่ง พี่น้องเบิ่ง พุ่นลี่อยู่ในป่าพุ่นอีก หน่วยหนึ่งพุ่นลี่อยู่ในป่า พี่น้องชมพี่น้องเบิ่งไปพร้อมๆกัน บางหน่วยก็เน่า บางหน่วยก็ได้ผลผลิต มีเน่า หน่วยนี้เป็นไดเนี่ย หน่วยนี้เน่าบ่ โอ้ยเน่าพี่น้อง หน่วยนี้ก็เน่าคือกัน พี่น้อง หน่วยนี้ก็เน่าคือกัน หน่วยนี้บ่เน่า โอเคได้กัน พี่น้องฟักทองเน่า เน่าเน่าหน่อยๆพี่น้องเน่าหลายเติบเลยพี่น้อง นี่เอา เบิ่ง ฟักทองเน่า ก็ถือว่าเสียหายก็บ่เป็นหยังเฮา ก็เรียนรู้ เพราะว่าปลูกเป็นเทื่อแรก บ่ได้มีความรู้อิหยังมากมาย ก็เป็นประสบการณ์ถือว่าเป็นครูเป็นสอนเฮา ครับพี่น้องสาเหตุเน่าก็เกิดจาก แมลงวันทองเป็นหลักเด้อพี่น้อง นะพี่น้องเบิ่งห้อยจอออก ห้อยเขาฟักโตแล้วจอออกบ่พี่น้อง แต่ละหน่วย ครับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้พี่น้อง พี่น้องเขามาชมเขาเบิ่งก็ ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจ คลิปหน้าสำเพ็งพาเพลินสิไปถ่ายทำอิหยัง พี่น้องก็ ลองติดตามเบิ่งพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับ กราบขอบคุณและสวัสดีครับ